Morning ค่ะเพื่อนๆทุกคนของแคท เช้าวันนี้แคทจะทำพริกแกงเผ็ดหน่อไม้สดใส่บาตรนะคะ วัตถุดิบเตรียมน้อยทำง่ายมากๆเลยนะคะ เรามาดูวัตถุดิบและวิธีทำกันเลยค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ แคทจะดอดเกลือหนึ่งช้อนชาก่อนเลยนะคะ เพื่อที่จะต้มนะคะ ต้มหน่อไม้สดนะคะ โดยที่ก่อนที่เราจะมาต้มเนี่ย เราต้องล้างหน่อไม้สะอาดก่อนนะ แล้วมาต้มเพื่อดับขมแล้วก็ดับกลิ่นนะคะเรียบร้อยแล้วเราก็สะเด็ดพักไว้นะคะ เช้ามาแคทจะมีเนื้อสัตว์นะคะพริกแกงเผ็ดนะคะ ห้าถึงเจ็ด ช้อนโต๊ะนะคะ หน่อไม้ต้มแล้ว โหระพาพริกฟ้าแดง น้ำปลา น้ำตาลปึก รสดี กะทิกล่องใหญ่นะคะ เพราะว่าแคททำหลายที่นะคะ โอเค ปกติแล้วนะคะ แคทชอบแบบเป็นกระดูกไก่มากกว่านะคะ ที่แล้วก็มีเลือดหมูเลือดไก่นะคะ แต่ว่าด้วยความที่หลวงพ่อท่านเป็นเกาต์นะคะ แคทก็เลยต้องใช้เนื้อหมูแทนนะคะ โอเคพริกแกงนะคะ ก็จะใช้ ห้าถึงเจ็ด ช้อนโต๊ะเลยนะคะ เอามาจี่ไฟไม่ต้องใช้น้ำมันนะคะ ที่ใช้จำนวนเยอะเพราะว่าเรามีหน่อไม้เยอะนะคะ พอตอนหลังเราใส่เนี่ย มันจะทำให้สีของพริกแกงอ่ะ มันจืดไปนะคะ เพราะฉะนั้นใส่เยอะๆได้เลยนะคะ แล้วก็ตอนนี้แคทจะเติมนะคะ กะทินะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ลงไปผัดให้นวลเนียนนะคะ เข้ากัน หลังจากนั้นเราจะใส่เนื้อสัตว์ที่ต้องการนะคะ ลงไปผัดด้วยนะคะ แบบนี้ค่ะ ให้เนื้อสัตว์นะคะ ซึมพริกแกงให้หมดนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะใส่กะทิส่วนที่เหลือนะคะ ซึ่งแคทใช้กล่องใหญ่ก็จะใช้เกือบหมดกล่องนะคะ ก็ประมาณเกินครึ่งกล่องอะค่ะ ลงไป ส่วนที่เหลือก็จะเก็บไว้เติมทีหลังนะคะ แบบนี้เลยค่ะ ให้ปริมาณพอๆกับหมูนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ เกลี่ยให้เข้ากัน แล้วก็ต้มไปอีกสักพักหนึ่งนะคะ แบบนี้ค่ะ แคทก็จะเติมนะคะ น้ำอุ่นนะคะ ทีนี้เติมรอบนี้นะคะ เราต้องเราไม่ให้มันเลี่ยนนะคะ เป็นหางกะทินะคะ เราก็จะให้ตัวพ้นเนื้อหมูมานิดนึงนะคะ อย่าให้มันเอ่อน้อยเกินไปนะคะ แล้วก็มากเกินไป เพราะมากเกินไปมันทำให้น้ำหลงเหลงนะคะ โอเค ต้มไปสักพักหนึ่งหลังจากนี้นะคะ เราก็เริ่มปรุงรสนะคะ น้ำตาลปึกหนึ่งช้อนโต๊ะ ใครใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ ถ้าชอบเผ็ดรสจัดไม่ต้องใส่นะคะ แคทใส่พอเป็นพิธีเท่านั้นนะคะ น้ำปลาใส่ก่อน ก่อนจะใส่นี้เราก็ชิมรสก่อนนะคะ เพราะพริกแกงส่วนมากเขาจะมีส่วนผสมของเกลืออยู่แล้วนะคะ โอเค ตอนนี้แคทจะใส่หน่อไม้ลงไปเลยค่ะ แบบนี้ค่ะ ต้มสักพักหนึ่งเดือดจัดแล้วนะคะ ปิดไฟค่ะ ปิดไฟตอนนี้แคทก็จะใส่พริกฟ้าแดงลงไปนะคะ แล้วก็ตามด้วยใบโหระพานะคะ แยกเตาค่ะ แยกเตาให้เรียบร้อย เพราะว่าถ้าทิ้งไว้นานเดี๋ยวใบโหระพาดำไม่สวยนะคะ ไม่น่ารับประทานนะคะ โอเค ทุกอย่างเรียบร้อยดีแล้วนะคะ แคทก็จะตักใส่ถ้วยนะคะ ไว้นะคะ ตกแต่งนิดนึงนะคะ โดยที่ ปกติแล้วแคทจะใส่บาตรจะให้ให้จำนวนเยอะกว่านี้นะ แต่นี้เราถ่ายคลิปแคทก็จะถ่ายแบบให้พอเห็นคร่าวๆนะคะ โอเค ตอนนี้แคทจะใส่กะทิด้านหน้านิดนึงนะคะ เพิ่มความสวยงามนะคะ และตามด้วยใบโหระพานะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะพริกแกงเผ็ดนะคะ หน่อไม้สดนะคะ แล้วก็ขนมจีนเช้านี้ที่แคทจะไปใส่บาตรนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แคทนะคะ ทุกความทุกคอมเมนต์มีความหมายมากนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุข ปลอดโรคปลอดภัยร่ำๆรวยๆค่ะ บ๊ายบายค่ะ